อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สวัสดีค่ะ เชิญจากสุสเดนกระบาลโมเดลตอนนี้เราอยู่กันที่วัดพระธรรมกายปทุมธานีนะคะเราอยู่กันที่
ขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน
พิธีถวาย
ตั้งใจกราบพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรปัญญาจารย์
มุทิตาสักการะปท 9นะคะ 76 รูปนะคะแล้วก็
พระเถรานุเถระและคณะสงฆ์
ที่สำคัญวันนี้พระสังฆาธิการจากทั่วประเทศ
โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
2,000 วัดมารวมกันโดยนัดหมายนะคะ
กราบ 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 ขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรดร.กฤษดาจางใจมน กล่าวรายงานถวายแด่ท่านประธานสงฆ์เรียนเชิญครับ
น้ำมีไหมคุณยาย นะคะแปลน้ำสวัสดีครับคุณ ก้มลง โอ้ชุดนึกว่าเมื่อกี้ ค่ะพ.ศ.
าลีสนามหลวง
2567 นะคะวันนี้ค่ะทุกท่านอาจจะ
ราชบัณฑิต เจ้าอาวาสวัดราชโอรสาราม
ไม่เคยเห็น พระปท 9นะคะ
วัดพระธรรมกาย และคณะกัลยาณ
สังฆทาน 2,000 วัดทั่วประเทศทั่วโลกนะคะ
2567 จำนวน
วัดทั่วประเทศทั่วโลกนะคะทุกคนค่ะ
จำนวน 85 สามนักเรียน
บรรยากาศตอนนี้นะคะอาจจะแบบว่า
โดยมี
เขาเรียกว่าอะไร
เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ
เน็ตนะคะอาจจะแบบไม่เสถียรเท่าไหร่เนาะแต่ไม่เป็นไรนะคะวันนี้พวกเราก็ใจ
แก่นักศึกษา และเจ้าที่เรียนต่างๆอีกทั้งเพื่อให้เกิดพัฒนาการ
ตั้งมั่นนะคะกับพระรัตนตรัยนะ วันนี้เราได้มา
ในการเรียน
ถวายมหาสังฆทาน
การสอน
2,000 วัดทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะคะทุกท่านค่ะเรามาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ
อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นไป บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว
ข้างกล่องนะคะจะเขียนไว้ว่าพุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน
การอาราธนาพระเดชพระคุณ
เหมือนดวงสาธุค่ะเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวนะคะ
ได้โปรดมอบพระกลองและผ้าไตร
นี่ค่ะบรรยากาศตอนนี้นะคะสาธุ
แก่ผู้สอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยค
สาธุสาธุ
จำนวน 76 รูป
บรรยากาศตอนนี้
มอบโล่รางวัลให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทาง
เขาเรียกว่าสัญญาณเน็ตไม่เสถียรแต่สัญญาณใจของเราเสถียรมากเลยนะคะ
ในการประพฤติ
พระจากทั่วประเทศพระ
ปฏิบัติ
2,000 วัดนะคะเดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญให้พวกเราแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลัง มุทิตาพระปท9นะคะที่ห้องแก้วสารพัดเลข2ค่ะเอ้ยสารพัดเลข1นะเป็นปท9นะคะ76 รูปค่ะทั่วประเทศนะคะ
ขอกราบอาราธนาพระมหาโพธิธรรม
ท่านเดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญให้เราในวันนี้นะ
ทีตสัทโธ
อ๋อ
วัดบพิตรพิมุขกรุงเทพมหานคร
สัญญาณไม่ค่อยแน่นเลยนะคะ สัญญาณไม่ดีเลยนะแต่ว่าใจของเราแน่นมากนะคะ
ผู้แทนพระภิกษุ ผู้ทรงได้เปรียญธรรม9 ประโยค
โอ้โห
ถวายเครื่องสักการะแด่ท่านประธานสงฆ์
ปลื้มมากเลยค่ะวันนี้ พระนะคะ
ขอกราบอาราธนาครับ
บุญทำอะไรลูก ให้ดูนะคะ ให้ดูพระที่ท่านเดินทางมาจากทั่วประเทศเลยนะคะ บางรูปเดินทางมาจากยะลาปัตตานีนราธิวาสนะคะ วันนี้มีการถวายสังฆทาน 323 วัด 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะคะทุกคน นอกจากบุญบูชาข้าวพระในภาคเช้าแล้วนะคะ พวกเราก็ยังได้มาถวายมหาสังฆทาน 2,000 วัดทั่วประเทศด้วยค่ะ พระนะคะท่านเดินทางมาจากหลายจังหวัดทั่วโลกทั่วประเทศเลยนะคะ บางทีก็จากต่างประเทศด้วยนะคะ ต่างประเทศก็มากันเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะวันนี้ค่ะ เราก็มาด้วยใจใสๆนะคะ มาสร้างบุญใหญ่ให้เกิดขึ้นนะคะในชีวิตของเรา ครั้งหนึ่งในชีวิตเราจะมีโอกาสได้ถวายมหาสังฆทานบุญใหญ่ถึง 2,000 วัดแบบนี้กี่ครั้งกันนะคะ ถ้าวันนี้เราเห็นคุณค่าตรงนี้แล้วเรารีบมาเลยนะคะ ได้รีบมาสร้างบารมีให้เกิดขึ้นนะคะในชีวิตของเรานะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตเราคือผู้พิชิตการถวายมหาสังฆทาน 2,000 วัดนะคะ นอกจาก 10,000 วัดที่ผ่านมาแล้วนะคะ พศไม่ใช่ค่ะ เมษายนนะคะ 22 เมษาที่ผ่านมา วันนี้สัญญาณอาจจะไม่เสถียรนะคะ สัญญาณอ่อนมากๆเลยนะคะ แต่ใจของเรานี่ค่ะ นิ่งแน่นนุ่มนะคะ อยู่ภายในนะ เราก็ได้มาร่วมกันนะคะ แสดงพลังชาวพุทธค่ะ พุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวนะคะ
ในโอกาสนี้
ดูน้องๆเลยค่ะ
กราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรปัญญาจารย์
ญาติพี่น้องของเรานะคะได้เดินทางมานะคะวันนี้
ได้เมตตามอบพระครองและผ้าไตร
พระพรหมวชิรปัญญาจารย์นะคะ
แก่พระภิกษุผู้สอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยค
ท่านได้เดินทางมาเป็น
ประจำปีพุทธศักราช
ประธานสงฆ์นะคะ พระพรหมวชิรปัญญาจารย์
2567 จำนวน 76 รูป
หรือท่าน
ซึ่งมีรายดังต่อไปนี้
เจ้าคุณทองดี ท่านก็จะได้รับโล่นะคะ รับเกียรติบัตรนะคะ โอ้ปีที่ 36 แล้วนะคะ ที่พวกเราได้ร่วมกันมา ตายแล้วทำไมสัญญาณหาย
ยันโต โพธิย
สา
สาธ
ธุ
ุ
านังนันทิวัตโนเอ วัง
พระมหาโพธิธรรมทิตาสัทโทวัดบพิตรพิมุขสำนักเรียนวัดบพิตรพิมุข
ปิจยันตุจยมังคะเลอป
เน็ตเป็นยังไงบ้างคะทุกคน เน็ตตอนนี้หมุนติ้วๆเน็ตไม่มาเลยนะคะ
คนใช้เยอะ busy
ใช่ค่ะ busy มากค่ะ
พระมหาทวีศักดิ์อาคธรรมโมวัดจักรวรรดิราชาวาสสำนักเรียนวัดจักรวรรดิราชาวาส
แน่ สาธุ
ดาราได้หลายคน
ดาราอะไรไม่รู้
พระมหาสมพรกิติเมธีวัชนะสงครามสำนักเรียนวัชนะสงคราม
ไปนั่งข้างหน้าได้ไปนั่งแทนลุงจุ้น ไปไหนไม่รู้
ไปไลฟ์ตอนท่านออกมา
ฮะ ได้เหรอ
พระมหาฉัตรชัยพระราชโยวัดเทพลีลาสำนักเรียนวัดเทพลีลา พระมหาสาธิตอภิยาโนวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกสำนักเรียนวัดบวรนิเวศวิหาร
สาธุ สาธุ
พระมหาสมชายสมชโยวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามสำนักเรียนวัดเบญจมสำนักเรียนวัดสร้อยทอง
ค่ะใช่ใช่
พระศรีมหา
ชินวโรวัดโมลีโลกยารามสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม
สาธุ
พระมหานฤทธิ์ปุญญสัมภโววัดโมลีโลกยารามสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม
สาธุ
พระมหาวุฒิพัฒน์กันตะวีโรวัดโมลีโลกยารามสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม
สาธุ
พระมหาชาญชัยชยวังโสวัดโมลีโลกยารามสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม
สาธุ สาธุ
พระมหาบรรพตจักกวโรวัดโมลีโลกยารามสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม
สาธุ สาธุ
พระมหากิติศักดิ์วรกิติคาตาวัดโมลีโลกยารามสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม
สาธุ
โลกยาราม
สาธุ สาธุ
พระมหากฤษดาวรคติวัดโมลีโลกยารามสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม
วัดโมลีนะสาธุ สาธุ
พระมหาวรัตวรโชวัดโมลีโลกยารามสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม
สาธุเขาลูกแม่อยู่ไหน สาธุ
พระมหาวุฒิชัย
ทุกอย่างจัดเป็นล็อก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 หมดเลย ขนาดว่าจะไม่ไปไหน
สมณเณรนาคหลวงสมณเณรภานุวัฒน์กองพุ่มเงินวัดโมลีโลกยารามสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม
สา
พระมหากิตติศักดิ์เมตตาจิตโตวัดหงส์รัตนารามสำนักเรียนวัดหงส์รัตนาราม
สามเณรกับมีบ่ปทเก้าสามเณรนี่นะ
ก็สามเณรไง
เออ
สามเณรนาคหลวงด้วย
พระมหาประภาส
ของพี่ภูที่ไปฉันบ้านเราอ๋อ
พระมหาณัฐดนัยโชติกะชโยวัดพระธรรมกายสำนักเรียนคณะจังหวัดปทุมธานี
องค์ตัวเล็กอะไม่รู้ว่าประโยคเก้านั้นอะที่มา น้ำปานะอะท่านมาดูแลน้ำปานะ
อ่ะบ้านเฮาสาธุ สา ธุ
พระมหาเสริมศักดิ์มหายโสวัดแพรกษาสำนักเรียนคณะจังหวัดสมุทรปราการ
สาธุ สาธุ
พระภิกษุนาคหลวงพระมหาวิษณุเวสารัชวีวัดบางพลีใหญ่ในสำนักเรียนคณะจังหวัดสมุทรปราการ
สาธุ สาธ
พระภิกษุนาคหลวงพระมหาปิยการปิยกันตจารีวัดบางพลีใหญ่ในสำนักเรียนคณะจังหวัดสมุทรปราการ
ุ สาธุ สาธ
พระมหาสมุเกียรติปัญญาวุฒิวัดหัวคูสำนักเรียนคณะจังหวัดสมุทรปราการ
สาธ
พระมุหาพดุงเกียรติปัญญินทิโยภาโสวัดจอมธรรมสำนักเรียนคณะจังหวัดลำ
สาธ
พระมุหาพิเชษฐ์ธีระเมธีวัดพระปฐมเจดีย์สำนักเรียนคณะจังหวัดนครปฐม
สาธุ
บ้านคุณยาย
บ้านแม่แก้วสาธุแม่
บ้านคุณยายจันเนี่ย
เอาเหรอ
พระมหาไมตรีสุภัคโควัดพระงาม
แม่นครชัยศรีค่ะ
สำนักเรียนคณะจังหวัดนครปฐม
เป็นลูกชาวนา
สาธุ
พระภิกษุนาคหลวงพระมหาณัฐพลกิตติวินยูวัดกว่าครึ่งค่อนชีวิต มีการก้าวเดิน มีการก้าวเดิน ไปบนเส้นทาง แห่งการศึกษาพระบาลี ที่ทอดยาวไกล ทุกอนุวินาที ที่
มา สีครามตลอด แพ้ชนะ